นี่ครับที่บอกนะฮะซื้อ adidas มานี่นะครับ เฮ้ย ตกใจมากอะซื้อ adidas มันส่งมาข้างเดียวอะเป็นไปได้ไงครับ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะฮะ ที่ซื้อรองเท้าแค่ข้างเดียว มันคือรองเท้าเลโก้นะครับ โอ้โห <laughs> sorry นะฮะ นี่เลย adidas Lego เปิดดูดีกว่านี่ เฮ้ย คลาสสิกว่ะไม่ได้ซื้อเลโก้มาแบบว่านานมากแล้วอ่ะ ก็ Adidas Original Superstar นะครับ 18 บวก เฮ้ย เรา 17 อ่ะ ไม่ใช่ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้เลยกล่องนี้นะฮะ เปิดออกมา เปิดออกมา โหย มีคู่มือ เฮ้ย โอ้โห มีโลโก้ Adidas เป็นเลโก้ด้วยอ่ะเนี่ยเจ๋ง นี่ 1 ถุง 2 ถุง 3 ถุง 4 ถุง 5 ถุง 6 ถุง 7 ถุง 8 ถุง แล้วข้างในเป็นไง โอ้โห ในกล่องยังมีกล่อง มาต่อดีกว่า เสร็จแล้วครับ เฮ้ยขี้เกียจทำโอเค เฮ้ยโหยในนี้ก็จะมีประวัตินะฮะ ก็คือเป็น Collector Edition แหละ แล้วก็มีบอกสอนวิธีต่อนะฮะ ตอนนี้ตอนกลางคืน ต่อเสร็จเป็นกลางวันแน่นอน โอเค ขอไปต่อก่อนดีกว่า ต่อเสร็จแล้วครับ นี่เป็นอย่างนี้เลย โอ้ยเรียบร้อย <laughs> 30% 30%ต่อ เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห สวยงาม เฮ้ย นี่มันเหมือนรองเท้ามากเลยนะฮะ ดูสิ นี่นะครับ ดู detail ข้างในมันนะฮะ ถามว่าคุ้มราคาไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าคนชอบ Adidas นะครับ แล้วก็ Lego ตัวนี้คือพลาดไม่ได้เลยละ บอกไปก่อนก็มีอันนี้
Friend of me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Friend of me, any me. All these niggas just wanna be a mini me.
สับไข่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 ด้วยนะคะ
ดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์